ใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่ให้มากกว่ารับ เราใช้คำว่า großzügig ได้ großzügig เช่น ครูอรบอกว่า โทมัสใจกว้างมาก Thomas ist sehr großzügig โทมัสใจกว้างมาก เขาจ่ายทุกอย่างให้ฉัน พูดได้สองแบบ Er bezahlt alles ทุกอย่าง für mich จ่ายทุกอย่างให้ฉัน หรือ Er hat alles für mich bezahlt คือเขาจ่ายทุกอย่างให้ฉัน คำตรงข้ามของใจกว้างคืออะไร ใจแคบ งก ตระหนี่ ขี้เหนียวนะคะ คนงก คนขี้เหนียว เราใช้คำว่า geizig เช่น เหมือนเดิม โทมัส อีกเหมือนเดิม โทมัส ขี้เหนียวมาก งกมาก Thomas ist sehr geizig เห็นไหม ขี้เหนียวมาก งกมาก ไม่เคยจ่ายอะไรให้ฉันเลยจ้า Er hat nie nie คือไม่เคยเลย never er hat nie etwas für mich bezahlt ไม่เคยจ่ายอะไรให้ฉันเลย หรือใช้อีก tense หนึ่งก็ได้นะคะ Er bezahlt nie etwas für mich ไม่เคยจ่ายอะไรให้ฉันสักอย่างเลยจ้า ไปลองพูดดูนะทุกคน